สวัสดีครับพี่น้อง Panya PARWY เหมือนเดิมครับพี่น้อง วันนี้ จะมาทำสิ่งที่มีสาระพี่น้องให้ให้ ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับวันนี้จะมาทำ จะมาทำที่ตั้งโทรศัพท์พี่น้องแบบง่ายๆอันนี้เป็นแผ่นโฟม เป็นแผ่นโฟมธรรมดาเนี่ยพี่น้องเนี่ย เป็นแผ่นโฟมผมก็ไปหามา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องก็ไปตัด ตัดฐานมันนะพี่น้อง ตัดฐานมันความยาว ความยาวหกนิ้ว อ่า ความกว้างนั่นห้านิ้วครึ่ง อ่า หรือว่า ความกว้างสิบสี่เซน ความยาวสิบห้าเซน นะพี่น้องส่วนความสูงก็ ก็เอาความหนาของแผ่นโฟมนะพี่น้อง พอตัดมาแล้วก็มีพี่น้องก็ตัดเศษอันนี้อันหนึ่งเนี่ย แล้วก็ใส่กาวก็ติดลงไปเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เศษอย่างเงี้ยก็ติดลงไปเพื่ออะไรเพื่อจะกันหน้าเพื่อจะกันไม่ให้โทรศัพท์ตกนะครับอันนี้ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นที่กั้นจะไม่ให้โทรศัพท์ตกนะพี่น้อง นะ ต่อไปต่อไปพี่น้องก็ พี่น้องก็ มาทำแผ่นนี้ ทำแผ่นนี้ เป็นแผ่นพิงโทรศัพท์ แผ่นนี้นะพี่น้องเป็นแผ่นพิงโทรศัพท์พี่น้องก็ไปตัดมา อ่า สิบ สิบสิบแปดเซนนะพี่น้อง ความยาวเสร็จแล้วความกว้างก็เท่าอันนี้นะสิบสี่เซน นะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องก็ ตัดมุมเฉียงอย่างนี้พี่น้อง ตัดมุมเฉียง พี่น้องก็เอาระดับสายตาของพี่น้องก็แล้วกันนะพี่น้อง ตัดมุมเฉียงตัดฟ้านลงไปเงี้ย ตัดให้ตรงๆตัดให้ตรงๆนะพี่น้อง ตัดให้ตรงๆอ่า เสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วพี่น้องก็ อ่า เสร็จแล้วพี่น้องก็ พอตัดเสร็จแล้ว พอตัดเสร็จแล้วพี่น้องก็ เอาโทรศัพท์เนี่ยลองมาวาง ลองมาวางดูว่าโทรศัพท์ชนตรงเนี้ยเนี่ยให้มันชน ให้ข้างหลังนี่พิงกับโทรศัพท์อย่างนี้พี่น้องเห็นไหมนี่อย่างนี้ เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าก็ชนก็ชนตัวนี้ข้างหน้าส่วนข้างหลังก็ชนแผ่นนี้ ชนแผ่นนี้ อ่า อันนี้คือระดับที่ผมต้องการนะเพราะผมจะต้องต้องการทำอย่างนี้นะพี่น้อง นี่ นะ นี่เป็นเป็นเป็นระดับที่ผมต้องการนะพี่น้อง นี่ นะเสร็จแล้วผมก็ ผมก็จะไปเอากาวมาใส่ตอนนี้ ผมก็จะไปเอากาวมาใส่ ปืนกาวมาตะกี้ ก็ต้องตัดคลิปต่อเลยพี่น้อง อ่าตะกี้ผมหาเส้นไว้แล้วผมหาศูนย์อันทางทางนี้ไว้แล้วนะพี่น้องทางพิงมันอ่ะ ผมหาศูนย์ผมก็เอา อ่าผมก็เอาดินสอขีดไว้เนี่ยเป็นเส้นเนี่ย เนี่ยผมเอาดินสอขีดไว้เสร็จแล้วผมก็จะใส่กาว ผมก็จะใส่กาวเลยนะพี่น้อง นี่ นะผมก็จะใส่กาวเลย บีบกาวใส่ไปเลย อันนี้เป็นกาวร้อนนะพี่น้อง เป็นกาวเป็นกาวแท่ง เป็นกาวแท่งอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ใส่ตามเส้นนี่พี่น้องดู ที่ขีดที่ขีดเส้นเอาไว้นะพี่น้อง นี่ก็ใส่ตามเส้นเลย นี่ ใส่ตามเส้นจึ๊บ ใส่ไปก็ให้มันแนบกับความเฉียงของมัน นี่เท่านี้ก็เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วตัวผมอ่ะจะให้มันแข็งแรง ผมก็จะทำ เป็นหมอนพิงอย่างเงี้ยสามเหลี่ยมพี่น้อง เป็นหมอนพิงสามเหลี่ยมเนี่ยพี่น้องเห็นไหมเนี่ย ผมตัดไปแล้วผมตัดในรูปเฉียงเดี๋ยวผมก็จะเสียบไปไปพิงให้ตัวนี้แข็งแรง ไม่ให้ตัวนี้มันมันหักไม่ให้ไม่ให้ตัวนี้มัน มันเอ็นลงมาได้นะ ผมก็จะเอาตัวนี้เข้าไปเสียบอย่างนี้ เห็นไหมพี่น้องพอดีเป๊ะ เห็นไหมนี่ เป๊ะเลยเดี๋ยวผมก็จะเอากาวใส่ ผมก็จะเอากาวใส่ เนี่ยผมก็จะเอากาวใส่อย่างนี้ นะ แล้วก็ใส่ข้างล่างด้วย อย่างนี้ เสร็จแล้วพี่น้องก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปดันเข้าไปพี่น้อง ดันเข้าไป กดไว้หน่อยเพราะกาวแป๊บเดียวมันก็มันก็แห้งนะพี่น้อง เสร็จแล้ว เท่านี้เราก็ได้ที่พิงโทรศัพท์พี่น้อง นี่ได้แล้ว แค่นี้เองง่ายๆพี่น้องก็ลองไปทำดูด้วย แผ่นโฟมแผ่นนี้ อ่าเสร็จแล้วพี่น้องถ้าพี่น้องไม่มีไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะก็เรียกปืนกาวถ้าไม่มีตัวนี้พี่น้องก็ใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้ ใช้กาวลาเท็กซ์ไปหาซื้อตามตลาดขวดละสิบกว่าบาท นะขวดละสิบกว่าบาทก็เอามาป้ายป้ายทาเอา นะอย่างนี้ก็ได้เสร็จแล้วก็ลองดูเท่านี้พี่น้อง ก็ลองดูมันพอดีไหม นี่เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม มันวางพอดีเลยส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นที่ยันโทรศัพท์ไม่ให้โทรศัพท์มันตกพี่น้องนี่ เห็นไหม ด้านด้านข้างนะพี่น้องด้านนอนส่วนด้านตั้งเราลองใช้โทรศัพท์ ตั้งดู ชึบนะพี่น้องพอดีเป๊ะ เห็นไหม นี่ ด้านตั้งเราใช้โทรศัพท์ตั้งพอดีเป๊ะข้างล่างนี่ก็ยันแต่ เราก็ต้องมีตัวนี้นะสองตัวพี่น้องใส่กาว ใส่กาว ดักมันไว้ตรงนี้เพื่อจะไม่ให้โทรศัพท์ เอ็นไปเอ็นมานะ นี่ แปะเข้าไปตรงนี้สองอันชิ้นน้อยๆเนี่ย นะเสร็จแล้วตรงนี้ ตรงนี้พี่น้องก็ตัด ตัดให้มันลึกลงไปหน่อยเพื่อว่าเราจะได้เวลานั้นเราจะได้อ่าล้วงเอาโทรศัพท์เราได้ง่ายนี่เป็นที่ล้วงโทรศัพท์อย่างนี้นะพี่น้องดูเข้ามาใกล้ๆเห็นนะ นี่เสร็จแล้วมือเราจะได้ล้วงเอาโทรศัพท์ได้ง่ายอย่างเงี้ยนะเราจะได้ถ้าถ้าจับตรงนี้มันจะไม่ถนัดพี่น้องพี่น้องก็บากเข้าไปเพื่อจะเอามือล้วงเข้าไปอย่างนี้ง่ายๆเห็นไหมนะพี่น้อง มันเป็นรอยบากแบบแบบนี้ทำแบบนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ สำหรับที่วางโทรศัพท์พี่น้อง น่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะพี่น้องเบาๆอย่างเงี้ย เราไปวางกับที่นอนก็ได้ เนี่ยเบาๆ เสร็จแล้วครับพี่น้อง นะ คลิปนี้ PANYA PARWY ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ยังไงพี่น้อง มีความคิดเห็นยังไงก็ อ่าคอมเมนต์ลงมาใต้ใต้ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์อะไรกันก็ว่า อ่า พี่น้องคนอื่นก็จะได้เรียนรู้ไปกับ ไปกับพี่น้องด้วยขอให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำในคลิปหน้านะครับพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ